มากินเฝอ เฝอ ร้านเฝอแซ่บ ฮ้อน
แล้ว นั่งใช่ใช่ นั่งบนโต๊ะมัน
สั่งแล้ววะเฝอ ร้านเฝอแซ่บบ่ได้มาโดนละเด้ สี่ถ้วยตัวบ่เจ้าสั่งแล้ววะ สี่ถ้วย
ตื่นมาลงอีกโอ้
เพิ่นสิมากินเฝอได้นางงามเพิ่น
พอจอยแน่บ่จ้ะ
กินเฝอ หลายเติบ
ไม่ใช่ที่หลายของ
อืมเฝอ
อยู่เรื่องนี้แต่ตัวคิด
กินเฝอ
เลยมาโดนแล้วเนาะแอน คือเขาปีเลย
มันแพงเลยมันฮ้อน
ฮอดบ่ไอ้พิมพ์เด้นั่งนี่
ฮ้อนแล้วเว้ย
มานั่งบ้านนอกเลยก็ได้
มาข้างนี่บ่
นั่งข้างเออนั่งข้างไอ้ใจก็ได้สุดจะนั่งยังนั่งข้างเลย
โอ้นี่มันแตะอันน่ะโอ้เพิ่นสิไลฟ์สด
เออนั่งข้างไอ้ใจก็ได้ดูใช่ไหม
นี่นี่นี่ข้างนอกเย็นคือกัน บ่น้องบ่น้องบ่ได้ไลฟ์
อ้าว
บ่
น้องอันนั้น
โอ้ยญาติว่า
ถ่ายวิดีโอซื่อๆ
ให้ให้ เอฟ ซี เบิ่งซื่อ
โอ
ถ่ายวิดีโอ
้
บ่เป็นหยังบ่เห็นอ้ายดอก
แม่นแล้วก็เพิ่นทั้งขางบ่ถือพัดลม
อืม โอ้ยเพชรผมมาจากสมัครพริกไร้แต่
จับเลย
เด้อน้ำปลาซีอิ๊วแอนใช่หรือบ่
แต่เมื่อไหร่
มาไหว
น้ำตาล น้ำตาล
ใช่อีก เป็น เป็นผู้สาว ลูกสาวเท่านั้นกี่เขาวะ
จ้ะ
บ่นะ คือเด็กน้อยอยู่ศึกษา
โอ้มีเด็กหน่อยอายุศึกษาศึกษา
อยู่จึงเขาก็ม่วนขนาดเขาก็เบิ่งในเฟซ
บ่ธรรมดาได้เพิ่นนี่นะ
เขาแห่ได้ดักจึง
แล้วเขามีวัดได้อะ
อืม
เออฟังแล้ว ข้อยนี่อุกกับแข้วหนึ่งแข้วสองมาเป็นหวัด แข้วนี่ดังแป๊กแป๊กแป๊กคือหนูนี่ มันแต่หมูหัวขวัญเขากินอยู่ไสก็ได้
บ่คือหนู
อืม แข้วนี่นะมันดังจักมันดังแนวใดบ่เข้าใจ ค่อยๆมาเกิดมาคายวะ
เฮ็ดเพื่อบ่จักของเอื้อยก่อน
นั่งคนละอย่าง
อืม มันก็ผักขะแยง ขะแยง เปิดสุผักขะแยง
คืออันนั้นติหลายดินเพิ่นบ่อนบุกพริกเพิ่นห้าเฮกตาร์
โอ้ยอะไร
คันบ่ให้ห้าตื้อบ่เอาเพิ่นว่าแนวนั้นแม่เฒ่าตัวนั้น
อืม คือตาละตื่นเลยเนาะ
อืม เอาดุสิตเพิ่นเด้
อืม
เฮกตาร์หนึ่งก็ตื้อหนึ่ง
ใส่ผักขะแยง
เอาเลย มากินเพ้อกับพ่อน่ะ เออเออ
สามตาสามตื่นเลยเชียว
บ่ นี่แหละนี่แหละ
ว่าสาม ได้บ่สอง
ได้ตื้อก็ดีแล้ว นี่กำลังสิปลูกกาแฟเนี่ย
ไปปลูกน้ำหนองไป
ฮะ
ไปเฮ็ดสวนอยู่ปากซองกันปะ
แม่น เดี๋ยวจะได้ตัวนี้จะไปซื้อได้ปักซองที่
อืม
แล้วก็เบิ่งก่อน
เอออย่าอย่าจะไปใกล้รัศมีหลายได้อล่ะเจ้ารัศมีส่วนเมาเก็บกาแฟไปแล้วล่ะ
ดินคอย
ไป
สิปลูก
ก็ไอ้นั้นมันดีก็เลยเบิ่งช่วยกัน
สิปลูกใหม่อีกนี่ย้านบ่มีแรง
แต่กูบ่ไปก็มา
เนี่ย
เออต้องส่งขึ้นเลยเลยใกล้รัศมีหลาย
ก็เลยดูเบิ่งแยงเขาก่อน ซื้อดินข้อยแล้วนะข้อยสิขายออก
กาแฟ กาแฟเป็นราคาเนาะนี่เนาะ
อยู่ไสอันดิน
มันก็ เอ็กตาเจ็ด
เท่าใด
สวนกาแฟเลย
อือดินเปล่าว่า
อืม
กูเอา
ดินปลูกอ้าวปลูก
มันที่มอมีแต่สามสี่ปี
สามปี
อันนั้น
ปลูกกลางเตี้ยก็สามปีไอ้เพิ่ม
ดินหลายเนาะ
เอาบ่ไอ้พิมพ์สิขายออกให้ไอ้เพิ่ม เอ็กตาเจ็ดกำลังบุกเบิก ข้อยสั่งเขาเบิกแล้วแต่ข้อยคิดว่าข้อยสิบ่มีแรงปลูก ข้อยสิขายออก
หลายบ่อนเนาะ
อืมข้อยเมื่อยแอนข้อยสิพักผ่อน
เฮกตาร์เจ็ดพุ่น รวยแต่น้อยหลายเจ้า
หึ
อย่าสิฟ้าวรวยแต่น้อยหลาย เป็นเถ้าแก่เนาะ
มันเป็นเงินหลายแล้วย้อนบกติดกับลม ลมยังบ่ถึงหลายเนาะ
บกซีดผีเนาะก็ทดแทนหลายหน่อยแอนเนาะ
ของมันอยู่ในเมือง
อืม
ใต้ตัวสุราษฎร์
บอกเขาก็ตั้งให้หลายหน่อยแอน
หืม
เขาก็ตั้งให้หลายหน่อย
เอ้า ส่วน
เอกเอกตาหนึ่ง
ประเทศลาวเลย
เอกตาหนึ่งอั่นห้าร้อยโลแม่นบ่เขาเจ้าให้
อืม ฮัลโหล ยังเลย บ่ขอกินเฟอแล้ว จะโทรบอกซะหน่อยเลย ผมบ่ทันในเมื่อเนาะ
คือจริงอ่ะก็
บ่เผ็ด
โอเคบ่
อืม เอื้อกลับมาสองหมากอะ
เอาแม่มาตัว
อืม กลัวเหี่ยว
อยู่บ่บัดนี้
อ่า
อยู่แล้วเด้อใจเอ้ย
อืม มันบ่พออันครึ่งถ้วยกินได้เสียดาย
เดี๋ยวมันหมดไว้ค่ะ
เอ้า มันทำหยัง
ไอ้พิมพ์จะบ่ใส่บักพริกบ่ จักอีกไอ้พิมพ์
อืม
จะจักอีก
อืม
นี่ส่วนกระซิบมันหรอก มันอันก็ส่วนกระซิบ เป็นชิ้นเมื่อบาดนี้